emiratesstadium สนามของปืนใหญ่อาร์เซนอลว่าที่แชมป์ Come on you Gunners <laughs> มันก็จะเป็นแบบภาพ ทีมนะทีมหญิงแล้วก็มีอุ้ยแล้วก็มีความสำเร็จทีมชายด้วย พวกอองรีปีแรสอะไรพวกนี้ด้วย นี่นะ เบิร์กแคมป์เวียร่าเปอร์ตีอะไรพวกนี้ลุงเบิร์กเวนเกอร์เวนเกอร์เวนเกอร์ แคมเบล เริ่มมืดแล้วท้องฟ้านี่ อุ้ยสุดขอบฟ้าสวยมาก คือถ้าดูแล้วรู้สึกว่ามันมืดๆเนี่ย อย่าโทษไอ้จงนะ ผมรีบที่สุดแล้ว ย้ำว่านี่คือ4โมงกว่าๆยังไม่5โมงครับ <laughs> ไปโทษประเทศอังกฤษ <laughs> ทำไมฟ้ามันมืดเร็วขนาดนี้นะ อุ้ยนี่โลโก้อาร์เซนอล เอ้ย เจอของจริงแล้วเอ้ยอองลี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  นู่นอุ้ยถ่ายเลยก่อนดีวะ เอ้ยเดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อนและนี่ฮะ สุดยอดตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลเธียรี่อองรีอาร์เซนอล career ครับ 99 ถึง 2007 แต่มีย้ายกลับมาอีกรอบหนึ่งด้วยนะ เธียรี่อองรี <laughs> โอ้นี่มีกำแพงตำนานด้วยนะ เป็น Celebration Corner นะ อยู่ ข้างๆกับเธียรี่อองรีโอ้ยตูดอองรี นี่ อันเดรเชฟเชนโก้นะ 4 ประตูยิงใส่ลิเวอร์พูลครับ เดนิสเบิร์กแคมป์เฟรดดี้ลุงเบิร์กอลันสมิธเอียนไรท์เธียรี่อองรีอลันซันเดอร์แลนด์ยิงใส่แมนยูด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> แล้วรอบๆนะ ดูดิ ดูเก้าอี้นะ ก็จะมีแบบชื่อของตำนานนะ อันนี้เลพาลัว แล้วก็นี่เฟรดดี้ลุงเบิร์ก โอ้มีประวัติด้วยนะ appearance นู่นนี่นั่นลายเซ็น แล้วก็เนี่ยกระเบื้องรอบสนามครับ เหมือนมันจะเป็นชื่อแฟนบอลนะ ถ้าผมเดาไม่ผิดอะที่เท่าที่มีในหลาย ๆ สนามอะคือ เขาจะเป็นชื่อของแบบผู้ donate สนับสนุนในการสร้างสนามนะ เพราะว่าเนี่ย emiratesstadium มันก็เป็นสนามใหม่ที่ย้ายมาจากไฮบิวรีน่าจะเป็นรายชื่อแบบคนสมทบทุนนู่นนี่นั่น Non Flying Dutchman Dennis Bergkamp <laughs> พูดถึงเบิร์กแคมป์หน่อยนะ คือผมชอบเบิร์กแคมป์เป็นการส่วนตัวเพราะผมใช้ในเกม FC Online นะ เกมดี <laughs> ผมเล่น full ฮอลแลนด์แล้วเบิร์กแคมป์เนี่ยคือตัวแบกเลยถนัด 2 เท้า แล้วก็ยิงปั่นยิงไกลเนี่ยดีมากนะ แล้วก็basic การควบคุมบอลเนี่ยใช้ได้เลย ถึงแม้ผมจะดูไม่ทันนะ แต่เขาเก่งมากในเกมนะในตอนชีวิตจริงเนี่ยรู้เลยว่าเก่งแน่นอนนะเดนิสเบิร์กแคมป์ครับ Non Flying Dutchman นี่ผมชอบมาก มันมีแฟนๆที่พูดถึงเดนิสเบิร์กแคมป์นะ ย่อๆก็คือเขาบอกว่าพ่อเขาเนี่ยกรอกหูเขาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กไม่รู้ประสีภาษาอะไรนะ ว่าเอ้ยอาร์เซนอลอย่างงู้นอย่างนี้ยังไง พูดถึงความยิ่งใหญ่ของเดนิสเบิร์กแคมป์ครับ และนี่ คำแรกที่เขาพูดออกมาคือคำว่าเบิร์กแคมป์นะ <laughs> หลังจากเบิร์กแคมป์เนี่ยก็มีคำพูดจากแฟนๆนะถึงนักเตะคนอื่นๆนะนี่บ๊อบวิลสันโอ้โหตั้งแต่ยุค 63 ถึง 74 นะไม่ทันวะ <laughs> ไม่โหเกิดกี่ชาติที่แล้วไม่รู้ แล้วก็มีธงด้วยนักเตะอาร์เซนอลนะ คนนี้นักเตะนักบอลหญิงทีมชาติอังกฤษนะโคลอีเคลลี่เป็นนักเตะที่แบบมันมีมีมเยอะๆนะ คนเขาหมั่นไส้อะไรกันไม่รู้เหมือนกัน ที่เขาทำอะไรวะ เขาพูดอะไร pressure what pressure <laughs>
Pressure? What pressure?
อะไรอย่างเงี้ยคำพูดเขาแบบดูกวนๆจริตจริตตลกดีนะเออซึ่งผมมองว่าเอ้ยนางก็น่ารักนะ แต่ว่าเอออาจจะไม่ถูกจริตบางคน <laughs> เฮ้ยทุกคนผมเพิ่งสังเกตรายละเอียดว่ะ พวกข้างหลังอ่ะเหมือนมันจะเป็นสัญลักษณ์ของ Arsenal Supporter ของประเทศต่างๆนะดูดิมีบราซิล นอร์เวย์จาเมกาแล้วเนี่ยซีเรียเฮ้ยลองดูกันได้ไหมว่ามีประเทศไทยหรือเปล่า ใครลองซูมแล้วก็ลอง pause ดูนะ อยากรู้ว่ามีแบบ Arsenal Gunner Thailand Supporter อะไรอย่างนี้หรือเปล่านั่นใช่ธงประเทศไทยป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออว่ะผมชอบความเป็นแบบแฟนคลับแบบนี้นะ
นี่ผมเพิ่งเจอตอนตัดคลิปอาร์เซนอลไทยแลนด์เป็นรูปหนุมานนะ ใครเจอแคปมาใส่คอมเมนต์หน่อย
นี่หนึ่งในนักเตะอาร์เซนอลที่ผมชอบที่สุดเลยนะ คือผมเชียร์ทีมชาติฮอลแลนด์ครับ คูเลียนทิมเบอร์ครับ เป็นคนเนเธอร์แลนด์นะ แล้วก็คือเขาอะอยู่อาแจกในยุคของเอริกเทนฮากแล้วมีข่าวจะย้ายมาแมนยูผมแบบโอ๊ยสนใจดีมาก สุดท้ายไปเอาลิซันโดมาร์ติเนสมาผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะ แต่ว่าคูเลียนทิมเบอร์เก่งจริง เกมรับเกมรุกแบบเวอร์อะแล้วก็เล่นได้ทั้งเซนเตอร์ แล้วก็แบ็คขวานะ จริงๆ เล่นกองกลางตัวรับก็ได้ รวมถึงตอนที่เขาย้ายมาอาร์เซนอลปีแรกเนี่ย ACL เขาขาด แล้วก็พักไปเป็นปี คนก็บอกว่าโอ้จบแล้วอนาคตหรือว่าแบบซื้อมาไม่คุ้มแล้วสุดท้ายกลับมาดีกว่าเดิม <laughs> เผลอๆดีกว่าร่างอาแจกอีก แล้วก็ตอนนี้เป็นกำลังหลักเลย อดทนรอแป๊บเดียวนะ แล้วพอวันที่ฟ้าหลังฝนนะมันย่อมสวยงามเสมอ เช่นกันกับแชมป์ของอาร์เซนอลที่เตรียมจะได้ อุ้ยตรงนี้สวยเหมือนกันว่ะโลโก้พอดีเลย โอ้เขาขี่จักรยานล้มด้วยว่ะ